ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูหนูนานะครับ หนูนาทอดกระเทียมพริกไทย นะครับ หนูนาสวยๆเลย เดี๋ยวเราหมักสักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทอดกัน หลังจากหมักได้สักพักแล้วครับ ลงกระทะแล้วนะครับ หนูนานะครับ หนูไอ้แปลงหนูใหญ่นะครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูมันใหม่ นี่ครับ สีสันน่ากินมากนะครับ สีสันน่ากินมาก น้ำลายแตกเลยนะครับ ทอดไปน้ำลายแตกไปเลยนะครับ ครับ มาดูใหม่นะ สีสันน่ากินมาก นี่ตอนที่นี่ทำก่อนที่จะมาทำเนี่ยผมก็ออกไปดักหนูมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปซ้ำรูเก่าเขานะครับ เผื่อได้ เผื่อยังมีตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หนูนาทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินครับ สวัสดีครับ